มามีดอกไม้ และเนื้อทูบเทียนเข้ามาเวียน และเนื้อมาวน ตลอดในอำเภอชาวโนนสูง ได้หาเพลงมาถวายกันหลายคน น้องนายา ได้มากราบได้มาไหว มีทั้งอาหารหวานข้าวและผลไม้ และเนื้อรากไม้ว่าเพลงโคราชมาบรรเลงลูกหลานเองได้มาว่า ว่าเสียงก็ดังฟังได้ว่าเพลงให้ฟังดีถ้าทางสุรานารีเนี่ยให้มานั่งฟังดา นั่งฟังดาลงมาจากเบื้องบนให้มาคอยฟังดน นอฟัง เดาที่ลูกอ่านได้มาเชิญอย่าโหเหิน นอมาชา เครื่องเส้นไหวก็นำไม้มาชมและมาเชย ว่าเพลงโคราชโอ้ ยังฟัง และฟัง วิญญาณปู่ย่า เทวดาทุกองค์มารับฟัง เอา
โอ มาช่วย กันอนุรักษ์ เพลงโคราชให้เป็นนิประวัติดอกนา พ่อแม่ ดอกเนื้อของเก่า เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมีหลักฐานเอามาเล่าแต่มันไม่เหมือนของอยู่ไปดอกเนื้อว่าของกินนะ ว่าเป็นสำเนียงเสียงไทยมีมาหลายปีโพดแสดงเด่นเล่นสดไม่มีดนตรีปีพินนะ ดนตรีปีพินนำมาหลายปีพึ่ง เอ่ยปี ผา แต่ทำนาน้ำน้อยยังเห็นแต่รอยว่าโนริ่งชาวอำเภอโนนสูง รวมใจทั้งชายหญิงเพลงโคราชช่วยกันอนุรักษ์ เป็นศิลปะ วัฒนธรรมไทยที่ถูกใจ ย่าโมมา เพราะว่าเป็นเพลงพื้นเมืองคู่บารมี ของย่าโม มา